สวัสดีค่ะ พบกับป้าพอลล่าสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้ป้าพอลล่าก็จะมานำเสนอนะคะ ต้นไม้ตระกูล Alocasia นะคะอ่า นะคะ ต้นไม้ตระกูล Alocasia นะคะ Alocasia stingray นะคะ วันนี้ เป็นต้นไม้ของป้าพอลล่าเองนะคะ ที่เลี้ยงไว้ที่ข้างๆห้องสวนเล็กๆของป้าพอลล่าเนี่ยนะคะ เรามาดูกันนะคะอันนี้ป้าพอลล่าได้มาน่าจะ สี่ห้าเดือนแล้วนะคะ ก่อนก่อนหนาวนะคะ อ่า ไม้ตระกูล Alocasia เนี่ยค่ะ มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งพอเข้าหน้าหนาวมา พวกตระกูลบอนสีอะไรที่เลี้ยงไว้ละมันก็จะยุบเนาะก็จะมองไม่เห็นนะคะ มีหลายๆตัวยุบไปนะคะ แต่พอเป็นมาเจอ Alocasia ตัว stingray เนี่ยนะคะตัวหางหรือ ที่เราเรียกกันว่าหางกระเบนนะคะ ที่ทั่วทั่วไปเรียกหางกระเบน หรือบางท่านก็ เรียกอะไรนะคะ แมงดาทะเลนะคะ เนาะแล้วแต่จะอยู่ในทางไหนที่จะเรียกกัน นะคะ เนี่ยป้าพอล่าก็ว่ามันดีอย่างนะคะ มันมันไม่ยุบเนาะเราก็จะได้เห็นความสดชื่นไม่ว่าจะ ร้อนฝนหนาวเนาะแต่นี่ป้าพอล่าก็เพิ่งเลี้ยงมาได้สี่ห้าเดือนเนี่ยนะอ่า มีต้นเดียวนะคะ <laughs> มีอย่างต้นอ่าตอนซื้อมาก็ซื้อมาต้นเล็กๆนะคะ ประมาณประมาณนี้นะคือป้าพอล่าเนี่ยเล็กๆเนี่ยค่ะ ห้าหกเซนประมาณนี้นะคะเนี่ยกระถางใบเดิมอยู่นะคะยังไม่ได้เปลี่ยน นี่สี่ห้าเดือนแล้วก็ประมาณ สามสิบกว่าเซนได้แล้วนะคะเอาไม้บรรทัดมาวัดละได้เลยไม้บรรทัดอยู่บรรทัดหนึ่งก็สามสิบเซนเนาะหรือหนึ่งฟุตแต่อันนี้เลยไปประมาณสามสิบห้าเซนนะคะ ดูเพื่อนๆมาดูกันนะคะ จะเป็นหางกระเบนไหมมาดูกันว่า จะหางกระเบนหรือแมงดาทะเล นะคะเนี่ยหางหางนะคะหางปลากเบนเนาะ ป้าพอล่าก็ว่ามันมีเอกลักษณ์ดีนะคะเนี่ย ตามชื่อเลยเนาะ เราเลี้ยงก็ง่ายเนาะ พอถึงฤดูหนาวอะไรมามันก็ไม่ยุบนะคะมันก็ยังให้เราชื่นชม ใบสีเขียวๆกันได้ตลอดเนาะถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย แต่เห็นเขาบอกว่ามันไม่ยุบนะคะ <laughs> มันเน่าเลย แต่ว่าของเราก็รอดมาแต่อย่าให้มันแฉะนะคะ นะคะ อันนี้ป้าพอล่าลองน้ำไปเฉยๆนะคะถ้ามันเยอะก็เทออกนะคะถ้าเยอะเกินไปรากก็จะเน่านะคะ เนี่ยต้นก็จะเป็นลายๆอย่างนี้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ใบก็จะเป็นอย่างนี้หาง ค่ะ ไหลสีเขียวๆนะคะหางนะคะเหมือนเหมือนปลากระเบนเนาะ ตรงตามชื่อตาม ลักษณะเนี่ยนะคะบอกเลยเนาะว่าชื่ออะไรนะคะ นี่ นะคะ การขยายพันธุ์นะคะของ Alocasia ปลาหางกระเบนของเราเนี่ยนะคะเห็นก็บอกว่าขยายพันธุ์โดยการ เก็บไข่เหมือนกันนะคะ แต่เห็นบอกว่าประมาณแปดเดือนนะคะถึงจะมีไข่ของป้าพอลล่ายังไม่ถึงแปดเดือนเนาะเพิ่งจะได้สี่เดือนกว่าๆยังไม่ห้าเดือนนะคะก็เดี๋ยวให้ครบแปดเดือนป้าพอลล่าก็จะขยายพันธุ์เหมือนกันเผื่อจะได้มีหลายๆต้นนะคะ เนี่ยสวยงามนะคะ จะหลงรัก Alocasia เนาะ stingray เข้าแล้วต้องขยายพันธุ์ไว้เยอะๆนะคะ นะคะ ต้นก็เริ่มมีความสูง ป้าพอลล่าไปดูของเพื่อนๆมาเห็นบอกว่าถ้าลงดินน่ะนะคะ ก็จะต้นสูงใหญ่เหมือนกันนะคะเกินหกสิบเซนขึ้นไปอะนะคะเป็นพุ่มใหญ่ แล้วก็จะลองเลี้ยงแล้วก็เปลี่ยนกระถางดูนะคะเพราะว่ามันสวยงามมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะเนี่ยเลี้ยงก็ง่าย เนาะ อยู่กับเราได้นานๆไม่ต้องยุบนี่ก็สี่ห้าเดือนเนาะตอนป้าพอล่าซื้อมาหลักร้อยนะคะต้นเล็กๆนะคะมาเลี้ยงเอาเรา เนาะเลี้ยงไว้ดูเพื่อความสวยงามงบน้อยเนาะแล้วก็ซื้อตามต้นเล็กๆใช้เวลาระยะเวลาที่อยู่กับเราไปนะคะขยายดูความเจริญเติบโตเนาะ แต่สำหรับท่านเพื่อนๆเนาะที่ใจร้อนเนาะอยากดูความโตเลยมีงบกันนะเนี่ยจะซื้อรุ่นที่ของป้าพอล่าตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นหลักพันอัพแล้วเนาะแต่ตอนนี้ต้นไม้ลงก็ไม่รู้ว่าลงไปด้วยไหมป้าพอล่าก็ไม่มีเวลาไปตามเนาะ แต่เนี่ยแต่ป้าพอล่าซื้อมาหลักไม่ไม่กี่ร้อยอะนะคะ เนี่ยตัวเล็กๆแต่ตอนนี้โตแล้วนะคะ แต่ก็รอให้ครบระยะเวลาที่เขาจะออกลูกออกหลานเนาะป้าพอล่าก็จะขยายพันธุ์ไว้นะคะ เนี่ยสวยงามเพราะ น่าจะหลงรัก พืชตระกูลนี้แล้วเนาะ Alocasia เนาะ stingray นะคะเนี่ย เลี้ยงก็ง่ายเพราะบางต้นเออต้นอื่นๆของป้าพอล่าบางทีก็รากเน่าไปนะคะแต่ตัวเนี้ยก็คืออยู่ได้แต่ว่าอย่าให้น้ำขังน้ำแฉะตรงตรงกระป๋องอะเนาะ เนี่ย ป้าพอลล่าไปดูไข่ไข่ไข่ของ ปลากระเบนของเราเนี่ยนะคะ ที่เขาจะขยายพันธุ์ต่อเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าของป้าพอลล่าจะมีกับเขาไหมเนาะก็ให้ครบก่อนเนาะอายุประมาณแปดเดือนนะคะถึงจะมีไข่ออกเนาะ ตอนนี้ก็เลี้ยงดู ดูความสดชื่นนะดูความสวยงามเนาะ เป็นเพื่อนแก้เหงายามว่างๆเนาะก็มานั่ง แจ๊ะแจ๊ะขุดขุดดินถอนหญ้าออกนะรดน้ำนะ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ให้เท่าไหร่นะคะ ป้าพอลล่าก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้าง ง่ายกว่าแต่บอนสีมันก็จะมีสีสันสวยงามแต่ว่าพอถึงฤดูหนาวมามันก็ยุบอะค่ะแต่พอตัวตัวเนี้ยค่ะมันไม่ยุบเน่าเลย <laughs> ค่ะทำให้รากมันเน่าเนาะเนี่ย นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงไว้นะคะ ก็มาแนะนำป้าพอลล่าได้นะคะ เนาะ ป้าพอลล่าก็เลี้ยงไปศึกษาไปเนาะ ว่าเอออะไรตัวไหน ต้องการความดูแลประมาณไหนเนาะ แต่ตัวเนี้ยน่าจะรอดแล้วล่ะสี่ห้าเดือนละแต่ก็ไม่แน่อีกเนาะ ผ่านฝน เนี่ยก็พยายามดูอย่าให้น้ำขังนะคะนี่ว่าจะเปลี่ยนกระป๋องอยู่ นะคะ นี่ Alocasia stingray นะคะหรือ Alocasia ปลาหางกระเบนนะคะ ค่ะ ครึ่งตัวปลาพอลล่าแล้วนะคะ ครึ่งอกแล้วนะ นะคะ สวยงามนะคะ ดูแล้วก็สดชื่นเนาะ มา จุดงานมาก็อยู่หลังห้องกัน ยังไงวันนี้ป้าพอลล่าก็มาล่ำลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านไหน มีเคล็ดลับในการเลี้ยงดูดีๆก็แนะนำป้าพอลล่าได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าพอลล่าก็ล่ำลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ